สวัสดีครับทุกคน มาริโอนะครับ วันนี้วันหยุดลูกสาวกับน้องชายไปกินข้าวด้วยกันนะครับอ๋อผมแนะนำให้ร้านอาหารนะครับ อยู่ที่พัทยานะครับ ไปด้วยกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ไซส์สองซุยสิบสามนะครับ ไปกินข้าวที่ร้านอาหาร เมนูก็วันนี้สเต็ก แต่ว่าอันนี้วันธรรมดา ไม่มีพิเศษนะครับ ต้องวันเสาร์อาทิตย์ ต้องมีบุฟเฟ่ต์ราคาก็ถูกด้วยนะครับ เป็นเขาสวยอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานี้ประมาณเที่ยงนิดๆแต่ คนไม่เยอะ ร้านตรงนี้นะครับ เข้าปอเข้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นตอนกลางวันก็เป็นบุฟเฟ่ต์เป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะคะ วันธรรมดาไม่มีเลยนะคะ อันนี้เป็นรองฉายกับลูกสาว อันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวนะครับ เที่ยงแล้วก็ไปสี่โมงเย็นนะครับทุกคน ทุกคนนะครับอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
Spare rib นะคะ เป็นซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวแล้วก็น้ำผึ้ง ค่ะ
อ๋อ โอ้ยน่ากินจังเลยนะครับ
น่ากินครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เป็นสลัดปลานะคะ มีผักแล้วก็มะเขือเทศ
เทศค่ะ อันนี้สลัดถั่ว
โว้ โอ้ยน่ากินจังเลย
한국 분들한테 어, 되게 익숙한 그런 양념 맛입니다. 양념통닭 맛 살짝 나고요. 그 다음에 이걸 뭐라고 해야 되나? 고추스러운 향, 어, 그런 향신료 맛도 살짝 납니다. 근데 부담스러운 정도는 아니고요. 맛있게 먹을 수 있는 정도.
สตรอเบอรี่เสร็จนะคะ โอเค น้ำไม่เย็น เย็นเนาะ แต่ไม่แข็ง บอสโซดา ค่ะบุฟเฟ่ต์หมดเลยปะคะ หรือว่ามีนอกเหนือเมนูไหม
깔끔하게 첫 번째 접시 완료했습니다.
อืม
사람 많다. 그죠? 한 팀, 두 팀, 우리까지 세 팀, 네 팀, 다섯 팀, 여섯 팀이다. 립 괜찮죠, 형님?
อืม
립 괜찮아, 괜찮아. 뭔가 근데 인도 향 좀 안 납니까?
น่ะ
음, 그죠. 근데 그게 절대 부담스럽지는 않을 정도.
หนึ่งจานเสร็จแล้วนะครับ 이걸 뭐라 뭐라 그랬지? 아,
ซี่โครงหมู ซี่ซี่โครงแต่ซี่โครงหมู
ฉีกของหมูก็โอ้ยนุ่มมากนะครับทุกคน อันนี้เป็นที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นอร่อยมากนุ่มมากด้วยนะครับทุกคน น่ากินไหมครับ คุณครับอันนี้กินยังไงครับข้อ ทำให้หน่อยได้ไหม อธิบายให้หน่อยนะครับ
ถ้าเป็นตัวนี้นะคะเป็น แผ่นทาโก้ค่ะก็จะทานกับเนื้อตัวนี้
어, 타코. 이게 타코구나.
เนื้อทาโก้ตัวนี้ตักใส่
아, 사이펜님.
ใช่ ใช่เนื้อทาโก้ทาโก้นี่ก็ใส่กับแผ่นนี้
어,
ประมาณนี้ค่ะแล้วก
야, 그것도 모르고 나는, 아유.
็ ใช่ แล้วก็ชีส on top
ครับผม
어,
ค่ะเป็นทาโก้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรพวกสลัดก็สามารถ สลัดนี้ก็สามารถคลุกได้เลย
อ๋ออยากจะชอบอะไร
จะชอบอะไรก็ใส่ไปได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ไม่มีอะไรแต่อันเนี้ย beef stroganoff กับ mashed potato เนี่ยจะทานจะทานคู่กันจะอร่อยตัวนี้กับนี้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นซอสแล้วแต่ชอบค่ะเป็นเม็กซิกันคลุกเข้ากันได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ คุณครับอันนี้ร้านชื่ออะไรครับ
Beefeater ค่ะ
อ๋อแนะนำแนะนำได้ไหม
Beefeater Steakhouse ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์แนะนำก็บุฟเฟ่เป็น Mexican food ค่ะแต่แล้วก็เราก็มี
อ๋อ
à la carte ด้วย วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เรามี เราเปิดห้าโมงเย็นเอ้ยสี่โมงเย็นนะคะเราก็มีสเต็ก
อ๋อ
ค่ะสเต็กที่นี่ import ออสเตรเลียค่ะอร่อย
อ๋อ
ค่ะทุกวันเลย
ผมก็มาครั้งแรกแต่ว่าโอ้ยอร่อยนะครับผมแล้วก็เป็นหมูนุ่มมากด้วย
ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับโอเคครับ
นุ่มไหมค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
됐어?
อืมวันนี้มาที่ร้านกินเขาก็อร่อยมากนะครับผม ก็เป็นหนังชิลได้แล้วก็อยากกินก็เป็นบุฟเฟ่ต์ กินอะไรก็ได้ครับผม วันนี้ก็ผมก็ไปสี่จานแล้วนะครับอิ่มมากแล้ว อันนี้เป็นข้างๆคอนโดนะครับ อันนี้คอนโดก็เป็น ผู้สร้างใหม่ โอ้
เอานมเย็น
วันนี้ก็ยิ้มด้วย โอ้ดีใจมากเลยนะครับผมจบมาจนถึงขอบคุณมากนะครับผม
ทุกคน
ผมก็เป็นไทยวิดีโอใหม่ แล้วก็จะกลับมานะครับ ทุกคน บ๊ายบาย 감사합니다.